สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT นะครับ Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro นะครับ เป็นเพลงดึงดันนะครับของ Cocktail นะครับผม ในท่อน intro นะครับ โดยใช้กีตาร์โปร่งนะครับเล่นแบบ Finger Style นะครับ เพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ของ E major นะครับ หลักๆในท่อน intro นะครับก็จะประกอบด้วยคอร์ด E นะครับ แล้วก็ G sharp minor แล้วก็ C sharp minor นะครับ แล้วก็ A แล้วก็ E นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับก่อนเล่นนะครับเพลงนี้ ไม่ได้ drop นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับ คอร์ดแรกนะครับ ให้เพื่อนๆจับคอร์ด E นะครับ ซึ่งมันจะเป็นE อะไรสักอย่างนะครับผมไม่ได้หานะครับ ก็ให้เพื่อนๆจับตามฟอร์มนี้เลยนะครับผมจะ อธิบายเป็นฟอร์มนะครับจะไม่ได้ลงทฤษฎีมากมายนะครับ สาย6นะครับเป็นสายเปล่านะครับ สาย5นะครับผมจะจับที่ช่อง7สาย4จะจับที่ ช่อง9สาย3ก็จับที่ช่อง9นะครับ เอาใหม่นะครับผมจะใช้นิ้วชี้นะครับพาดนะครับ จากสาย1ถึงสาย5นะครับที่ช่อง7นะครับแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับจับที่ช่อง9สาย3นิ้วนางจับที่สาย4ช่อง9เหมือนกันก็จะได้ฟอร์มนี้ สาย6ก็จะกลายเป็นสายเปล่านะครับแล้วเราก็ดีดลงดีดกวัดนะครับลง1ครั้ง นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ จะเล่นเมโลดี้นะครับก่อนเชื่อมคอร์ดนะครับ จะเล่นที่สาย1นะครับช่องที่7นะครับ ดีดนะครับแล้วก็เกี่ยวนะครับ pull off นะครับมาที่ช่อง4แบบนี้นะครับ แล้วก็สาย2ช่อง7แล้วก็ช่อง5นะครับก็จะเป็น นะครับ เล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับจะเล่นอยู่ในคอร์ด G sharp minor ก็จับฟอร์ม G sharp minor ปกติเราจะจับ G sharp minor แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า ในเพลงนะครับ จะ ให้เพื่อนๆจับ G sharp minor ก่อนนะครับแล้วก็โยกนิ้วก้อยออกนิ้วเดียว คราวนี้ครับเอานิ้วก้อย มากดที่สาย2ช่องที่7เราก็จะได้ฟอร์มนี้ ทันที นะครับ แล้วก็ดึงสาย6ครับกับสาย2ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสาย3แล้วก็1แล้วก็2นะครับก็จะเป็น ดึง6กับ2ดีด3 1 2นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นเมโลดี้นะครับเชื่อมเข้ามาหาคอร์ด C sharp minor นะครับ สาย3ช่องที่4นะครับโน้ตแรก ดีดแล้วก็หยุด นะครับหยุดเสียง เพื่อนๆจะยกนิ้วมือซ้ายออกก็ได้นะครับเพื่อให้เสียงกลายเป็นเสียงมิ้ว นะครับเสียงโน้ตสั้น ต่อไปนะครับ Hammer on จากช่อง4มา6นะครับสาย3เหมือนเดิม ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2ช่องที่5 Hammer on มา7นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆจับ C sharp minor นะครับ จับ C sharp minor เลยนะครับ แล้วก็ดึงสาย 5 กับสาย 2 ขึ้นพร้อมกัน แค่นี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเล่นอยู่ในคอร์ด B นะครับ ผมจะจับฟอร์มนี้สาย 1 จะเป็นสายเปล่านะครับ ผมจะบอกฟอร์มจับนะครับ สาย 5 จับที่ ช่อง 2 ครับ สาย 2 จับที่ช่อง 4 ใช้นิ้ว ก้อยนะครับ สาย 3 จับที่ช่อง 4 เหมือนกันใช้นิ้วนาง จะจับอยู่แค่ 3 ตัวโน้ตนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะได้ฟอร์มนี้ สาย 1 ก็จะกลายเป็นสายเปล่านะครับ ต่อไปครับ ดึงสาย 5 นะครับ กับสาย 2 ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสาย 3 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ผมจะเล่นมาให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ จะเล่นอยู่ในคอร์ด A นะครับ ผมจะบอกฟอร์มจับนะครับ สาย 4 จะจับที่ช่องที่ 2 สาย 3 ผมจะจับที่ช่อง 4 2 โน้ตแค่นี้ นอกนั้นก็จะปล่อยเป็นสายเปล่านะครับ ก็จะได้ฟอร์มนี้ สาย 2 กับสาย 1 ก็จะเป็นสายเปล่านะครับ ต่อไปให้ดีดตั้งแต่สาย 5 นะครับ ลงมาถึงสาย 2 นะครับ ดีดกวัด นะครับ แล้วก็กลับมาจับที่คอร์ด E E ใน ท่อนแรกนะครับที่ผมบอก ซึ่งเป็นฟอร์มนี้ แล้วก็ คราวนี้ดีดกวัดขึ้นครับ นะครับ ก็จะเข้าท่อนร้องนะครับ ผมจะเล่นให้ดูอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับ ทั้งหมดนะครับ นะครับ เราก็จะได้ท่อน intro นะครับ เพลงดึงดันนะครับ จบไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับผม อยากให้สอนหรือว่าทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม หรือมีคำถามอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ